เดี๋ยว
จะหนีอ่ะ
อ้าว
มีไทยขาดด้วยเหรอ
เขาบอกว่าเราไปกันดีกว่าเขาบอกเพื่อนเขาเงี้ย
กี่คิวอ่ะไม่รู้ครับดูตั้งแต่เราเนี่ย5 คิว ป่ะ เฮ้ยทำได้กี่ทวงตังค์อ่ะ
อ๋อต้องรอ
ฮะ ว่า
ต้องรอ
อ้าวมินไปไหนอะ สมิน
จบปูนเลยเพื่อน
สมิน Where are you now?
พี่แจ็คสวัสดีครับ
ยังอยู่ในระดับตายอยู่ในระดับ
มันรอเราอยู่นะเฮ้ยเหี้ยนะมันรออยู่แท็กซี่หนึ่งอะที่ยังแก๊งวาเลนไทน์ยังอยู่นะ
โดนกระทืบไปแล้วเด็
ใช่เหรอ มันเจอที่ไหน
แถวเนี้ยแหละตอนแรกชุดเดิมไง
อ๋อ
แล้วก็เลยเปลี่ยนชุด
เอ้ยมันปล้นกันได้แล้วนี่หว่าใช่ปะเอ้ยยัง
ได้แล้วเหรอ
เออเอ้ย20 M เหรอแบบ20 M
หรอเอาแบบ
25 M มีปะ
อยู่มีอยู่เอาเลยเหรอ
ได้เลยไหม
แป๊บนึงนะ25 M เหรอเออแบบ
รอเพื่อนแจ็คทำอะไร เพื่อนแจ็คโหเพื่อนผมมีไทยคานด้วย
เฮ้ยเพื่อนคุณหนีเหรอเขามาแล้วเนี่ยเพื่อนคุณหนีเหรอ
หนูไม่หนี
เฮ้ยนี่มีตู้เออ
เพื่อนผมมีไทยคานแล้วนะเพื่อนตรงนู้นมีตู้เพื่อน เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะอุ้ย มันกดเงินได้ด้วยเหรอตรงเนี้ย
ใช่เลี้ยว
เดี๋ยวผมไปครับเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวเขามาเด้อแป๊บนึง
ได้ครับได้
โอเคเจ้า พี่ปล่อยหนูไปเถอะ
เอาคุณยังเคลียร์เขาไม่เสร็จเลยเพื่อนคุณหนีแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่หนูไงโอ้เราโอ้โหให้เพื่อนหนูเคลียร์ดี
มีคนมาหานายอ่ะ
ใคร
แต่อย่าไปคุยดีอะไรกับมันนะเว้ยเพื่อนมันเลือนโอเคปะ
ใครวะ ผมไม่ได้กลับครับเอาตังค์
สวัสดีครับ
นี่นี่ไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยพูดดิไอ้เหี้ยหมาป่า
สวัสดีครับ
มือใครเนี่ย
นะครับพี่
ใครวะ
เสียงใครวะเมื่อกี้ เอาเมื่อกี้เหมือนไอ้เหี้ยกะโหลกที่ไหนไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยนี่มันคนไอ้นี่วะใช่ว่าใช่คนให้อ้อยช้างวะ
โอ้โหอะไรโอ้อะไรโอ้อะไร
ไอเด็กเลี้ยงช้างไงเพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเลี้ยงช้างอ่ะ เฮ้ยมึงเอาช้างมาให้กูขี่2-3 ตัวแล้วเหี้ยเสี่ยว
เอาช้างเผือกมาให้ครับ
แต่คนตีนก็ว่าปั่นเพื่อนกูไอ้
มันตีเหรอไอ้เหี้ยแคมป์
แล้วมันปล้นได้วะทำไงถึงจะเช็คได้วะ
อะไรนะ
ปล้นในของในตัวแรกวะ
ไม่รู้ว่าได้แล้วปะได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ทิ้งบนเขาอ่ะไอ้เหี้ย
ได้แล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน
เออเราต้องเก็บของ
ปาลาสก้า
ชายที่ คนทั้งเมืองตามหานายอ่ะ
ชายที่
มึงคุยดิมึงคุยกับแจ็คดิ
ชาย
มาดิไอ้น่ะไอ้หมาป่า
เอ็มมาคุยดิ
เอ้ยกูจำได้
ไม่เขิน
กูจำได้
คุณนึกว่าใครรู้ตอนแรกคุณนึกว่าเฮียบังบอล
บังบอลนะ
โอ้โห
เหมือนจัดหน้ากากอ่ะ
คุยดิ
ตอนแรกไปเล่นธนาคารด้วยแล้วมีคนบอกเฮ้ยไม่ไว้เหรอบอกเป็นตำรวจเหรองั้นผิดคนละครับงั้นผิดคนละ
ใช่เหรอมึงเป็นตำรวจเหรอเป็นตำรวจเหรอ
มันคนละคนเพื่อนแต่นั้นเขาเป็นตำรวจเพื่อน
ขับรถจะไม่เป็นเลยเป็นตำรวจเลย
ไอ้ไม้อะเรียกมันว่าไอ้ไม้อะ
เอสมาอ่ะเอสมาถอดหน้ากากได้ถอดหน้ากากได้เฮส
ถอดหน้ากากดิเพื่อน
ถอดดิเพื่อน
ถอดดิถอดเลยเพื่อนเพื่อน
ถอดดิพี่อ่ะเย
ถอดเลยเพื่อน
จะดูหน้าเหมือนใครยุงไว้สัตว์ถอดดิ
เพื่อนหนูไปแล้วครับพี่
ถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
ไปไหนน้องเพื่อนน้องไปไหน
ไปไหน
อ๋อ
ไปไหนแล้วไม่รู้อะครับหนูไม่เห็น
อ้าวงั้นก็คุณก็อยู่กับเขานะผมไม่เกี่ยวนะ
เอาคุณหนีนะอันนี้
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
มีครับมีบอกมาแล้วนะว่ามีอ่ะ
พรุ่งนี้เต็มตัวนะครับข้อ พรุ่งนี้เต็มตัวนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคุยเอา
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้งั้นมาพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้เต็มตัวนะ
ได้พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวรู้เองครับ
วันนี้คุณยังไม่ทำเลยคุณไม่ต้องถามหรอกเพื่อนคุณยังไม่ทำเลย
เดี๋ยวผมให้พวกคุณสองคนเป็นสองคนแรกในประเทศแล้วกันเนาะ
นี่อ่ะมาเนี่ย
เข้ามาแล้วครับ
นี่ไง
ออกมาเลยเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยลาอุนทำอะไรวะไอ้หัวหมาป่า
เนี่ยคุณเลือกได้ยังเนี่ยผมให้คุณหอมเพื่อน
น่าจะเป็น
ผมเนี่ย
น่าจะเปลี่ยนเป็นหัวแกะนะไอเด็กเลี้ยงแกะ
ไปดีลกับเขามาแล้วเขาบอกไม่ต้องหอมก็ได้
ตบหรอก
เขาหายโกรธหมดแล้ว
ทำไร
น้องคุณด่าน้องผม
ใช่ไหม
นี่
ใช่ไหม
ไม่คุณน่ะว่าคนในแก๊งผม ผมให้คุณเนี่ย หอมเขา
โอ้มันหอมไม่ได้จริงๆค่ะ กับคนที่ไม่ได้เป็นอะไรกันอะ
สองฟอดเองครับแค่หอมมันทีเดียวเอง
นั่นแหละค่ะมันทำไม่ได้หรอก
เหมือนที่คุณเคยทำอ่ะ ทำได้ไหม
ก็อันนั้นมันเป็นมากกว่านั้นไงคะ
โอ้โห
<laughs>
ใช่ไหมเอา
เรา ลดโทษหน่อยได้ไหมคะ ลดหย่อนได้ไหม
หอมโทษโทษโทษ ไม่หอมอะครับหอมก็แค่หอมอะ
นั่นแหละค่ะทำไม่ได้จริงๆค่ะ
กูก็ทำเสียงฟอดอะนั้นเองจบเลยทีเดียว
หรือว่าจะเอาไอ้ไม้ครับจะเอาไอ้ไม้ไหมจะเอาไอ้ไม้ไหม
ต้องทำแบบนั้นเลยเหรอคะทำไม่ได้จริงๆค่ะ
เอาไอ้ไม้ไหมครับเอาไอ้ไม้ไหมเอาไอ้ไม้ไหม
คืออะไรคะ
หอมไอ้ไม้ไหมครับหอมไอ้ไม้ไหม
คน
อย่าชี้หน้าผม
เยอะแยะ
เฮ้ย
เจ๊เจ๊
คุณกระทืบมาดิคุณไอหัวหมาป่า
เฮ้ยให้มาหนึ่งหนึ่งอาวุธกับผู้หญิงปะแจ็คแจ็ค
โอ้
สันหาย
โอ้ เรียกเขาว่าไม้อะไรนะไม้สวีเดนนะเขาว่าไม้สวีเดน
ไมลินไมลินไมลินเยสไมลินอ่ะเยส
ครับผมชื่อไมมิดอนครับ
ไมลินอ่ะเยสเยสไมมิดอนอ่ะเยส ไมสุอ่ะเยสไมสุ
เดี๋ยวให้M11กับคนนี้ด้วย
เจ้าของโรงสีอ่ะเยส
เฮ้ยอันนี้ใช่ไม้คนเลี้ยงสุกรป่ะ
หนูเล่นไม่เก่งอะค่ะให้พี่หนูแทนได้ไหมหนู
ไอ้เจ๊มึงพากูมามึงก็ช่วยกูหน่อยดิ ไอ้เจ๊เจตตี้เงียบเลย
เฮ้ยที่นี่มีงานเลี้ยงสุกรป่ะเพื่อนไม้ผมถนัดอะมี
นี่ไหนมึงบอกถ้าเกิดกูมาเขาจะไม่ให้กูทำอะไรแปลกๆไง
งานเลี้ยงสุกร
มาเจ้าของพลายอ่ะเยสพลายสองเชือกอ่ะเยส พลาย
เจ๊
เอางี้ป่ะแจ็ค
เอางี้
เอางี้คุณฟังผมนะ
ก็ยื่น ข้อเสนอไปเลย
เดี๋ยวคุณหนึ่งหนึ่งกับไอ้นี่ป่ะไอ้น่ะหมาป่าเนี่ยถ้าคุณชนะเดี๋ยวผมจะลด
เขาจะปล่อยมึงไป
ผมจะลดให้ผมจะลดให้
ไม่ถ้า
เขาจะลดด้วยซ้ำ
ถ้าชนะปล่อยเพื่อนหนูไปเลยได้ไหมครับ
มันโดนหนัก
เพื่อนเรากูจะชนะได้ไงอะ
โอ้
ลองดูว่าลองดู
เล่นก็ได้สองคน
ลองดูก่อน
เล่นก็ได้อะ
เอางี้
สองสองได้ไหมครับหนูขอช่วยเพื่อนได้ไหม
ไม่ใครเล่นก็ได้เนี่ย
สองสองได้ไหมคะ
ไม่เล่นหนึ่งคนมันไม่
เอางี้ถ้าคุณสองคนชนะคนใดคนหนึ่งอ่ะ
เอางี้
คนหนึ่ง
เดี๋ยว
คือจบเลย
เอางี้เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งคุณนะเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งคุณนะ
เอางี้เดี๋ยวเจรจาก่อน5 ทีเดี๋ยวขอมือครับเอ้ยขอมือ5 ทีเจรจาดิดิวดิดิวดิเดี๋ยวมาดูเยี่ยมไม้โดนตบ
เนี่ยใครก็ได้ใครก็ได้
สองคนอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยไอ้เนี่ยใช่ปะถ้าคนใดคนหนึ่งชนะก็คือ
ชนะเหรอเขาดูทรงเล่นเก่งอ่ะ
ใช่
คุณคิดอะไรมากกับคนเลี้ยงช้างเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหคือ
มันไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ทำหรอคะเช่น
เอางี้ถ้าแข่งอาวุธไอ้ไม้อาจจะแพ้แต่ถ้าแข่งกินหมาอาจจะชนะก็ได้แล้ว
โอ้โห
ใครกินหมา
กินหมา
ไม่ได้ตีดาบนะ
เฮ้ยไม้มิดมึงหุบปากดิเดี๋ยวกูกระทืบมึงไงเหี้ยปัญญาอ่อนในอัลไซเมอร์ตบให้หรอกไอ้ปัญญาอ่อนตลก
ไอ้กำเนี่ยปาก
อันนี้เขามีอะไรแบบกินแบบ หมูหัน
คุณผู้ชายเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะช่วยไง
ก็นี่ไงผมก็ช่วยอยู่ฝั่งคุณแล้วนี่ไง
เขาจะไปล้มมวยมึงอ่ะมึงจะโง่ใช่เขาอีกไหม
ไม่ล้มไม่ล้มผมเล่นมีดผมเล่นมีดได้
ก็ด่าแต่เพื่อน
ด่าให้กูด่า
อย่าทำมัน
เอางี้คุณเรียกตามผมได้ไหมคุณถามเขาเนี่ยหัวหมาป่าเนี่ยใช่คนเลี้ยงสุกรไหมคะเนี่ยคุณถามได้ไหม
ใช่คนเลี้ยงสุกรไหมคะ
โอ้
ต่อดิเฮ้ย ต่อดิเพื่อน
เขาไม่เห็นตอบเลยค่ะ
มาคุยกับนายเพื่อนนายคุยกับเขาหน่อย
ครับพี่ครับผมเล่นแฮปปี้คนเลี้ยงหมู
นี่มาดูตรงนี้ดิตรงนี้ดิเพื่อน
ฮัลโหล
รู้สึกอยู่บนพื้นไก่ดาวแล้วกูรู้สึกกูไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวเนี่ย1-1ครับกับหัวหมาป่าเนี่ยเล่นสองคนเลยก็ได้ครับถ้าเกิดว่าใครชนะเดี๋ยว
รับ
ไปวอร์โซนเลยค่ะมันไม่มีอาวุธ
เดี๋ยว
ปะ
ครับ
อะไรอย่าบังคับ
เล่นตรงนี้ก็ได้
ใช่ไหมคะ2-1เลย
เอางี้ถ้าคุณไม่มั่นใจในฝีมือผมเดี๋ยวคุณดูตรงนี้นะคุณดูคุณดูผมกับวาเลนไทน์ก่อนก็ได้อะคุณดูผมกับวาเลนไทน์ก่อนไหม
ใครคนนึงชนะ
อย่ายัดเยียดกู
มั่นใจในตัวเองหน่อยเพื่อน
ใช่มั่นใจในตัวเองหน่อย
เล่นได้
ไม่มั่นใจในตัวเอง
เอาไงฮัลโหล
อะไรไม่มีใครสั่งกูได้นอกจากมึง
ได้ครับได้
สอง โอเค1 ใน 2ถ้าคุณชนะคือจบ
ล้อ
โอเคครับถ้าชนะเราปล่อยไปเลยไหมครับ
ไม่ไหวอ่ะเพื่อนเองอ่ะถามดิเอ้ยไม่ไหวทำอะไรเพื่อนถามดิรอ
เขามาต้อนรับเราแล้วเนี่ย
ไอ้ตันไป
เออเขามาแล้ว
ถามดิไม่ไหวทำอะไรเพื่อน
เอาไง
ไม่ใช่
ไป
โบ
ไม่ไว้ทำอะไรเพื่อน
เออสวย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนถามอ่ะไอ้กระจอก
โอ้ เฮ้ยมึงคุยกับเขาหน่อยดิ
เขาวิ่งไปแล้วนู่นอ่ะเขาวิ่งไปแล้วนู่น
อ้าวเขารอในวอร์โซนละคืออะไร
เขาวิ่งแอบกำแพงเว้ยเขาไม่ได้เข้าเว้ย
หัวเอ็ม
ใช่เพื่อนผมไม่โหดเท่านายเพื่อนผมใหม่หรอกเพื่อน
มึงถามมินยังให้กูไปอะไรกับเขาอ่ะ มินยังไม่สั่ง
เลยเนี่ยก็มินบอกเองว่าเนี่ยเดี๋ยวไปนี่
ให้มินสั่งมันดิ
เราอ่ะ
งั้นเดี๋ยวชื่อมันเอาไปบนเขาด้วย
เอาไง
เขาบอกขอ100,000เองนะจบอ่ะ
บุคคล
แต่ให้วิลลี่มาจ่ายนะ
เอางี้ถ้ามึงชนะเดี๋ยวให้มึง100,000โอเคป่ะไอหัวหมาป่าไอคนเลี้ยงควาย ไอคนเลี้ยงไอ
แต่วันนี้ไอ้ที่นี่มันปาก
คนเลี้ยงลูกออส
เขาอยากไปทำอย่างอื่นมั้ง เขาบอก
ปากมึงกับท่าเดินมึงนี่ไม่เข้ากันเลยนะ
มึงเลิกเพาะยุงในโอ่งมังกรยังวะไอปัญญาอ่อนเฮ้ยฮัลโหลใครโทรมาวะ
ยืนจ้องกันอุ้ย
อ้าวแล้วไหนเขาบอกว่าเขาจะให้ดูว่า
ไม่มีปีศาจเหรอวะ
กำลังใจ
ไม่มีปีศาจเหรอวะ
ทีละคนทีละคน
อ๋อเฟิร์ไม่น่าเซตมือปีศาจ
แจ็คโดน
เอาแจ็คไปไหนหรอ
โอ้ โอ้โดอีโม คุยเอ้ยไปคู่ไอ้เอ้ย
ไปด้วยไปขานุ่มไป
แล้วขอโทษนะ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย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 
ลูกก็
ตำรวจครับลวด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 
ไม่มันแจ้งเขตขึ้นด้วยเหรอ
อ้าว
แต่ศพหล่นปะเห็นเด้งๆ
ไม่หล่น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 
เฮ้ยแต่ปิดเวลาโคตรเท่นะผมบอกเลยระบบปิดเวลาเนี่ยโคตรเฟี้ยวอะไม่ต้องมานั่งหาอะไรปิดจอด้วย หมอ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  ประชาชนอุ้มห่อได้ไม่ต้องรออัปเดตมาครับไม่รู้เหมือนกัน แต่จริงๆมันน่าจะ open ได้หมดนะผมว่าเพราะว่ามันประชาชนก็มีแค่ไม่เกิน5 คนอ่ะ ก็เปิดให้เล่นไปก็จบอ่ะ แต่ผมว่ามันไม่ห้ามไม่น่าห้ามอ่ะเพราะแก๊งมัน มีสิทธิประโยชน์เหนือกว่าอยู่แล้วอ่ะ
แล้วอุ้มกี่นาที
20
โห20เลยเหรอเอากูเต็มเลยนะ เอากูเต็มเลยนะ
เผื่อเวลาเกิน
เออไม่มีเคสตำรวจด้วยนี่หว่า